จึงจึงจึงโอเคทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในช่อง T-Life นะครับ ส่วนเราก็ชื่อพึกนะ ถ้าเกิดใครยังไม่รู้จักก็ ฝากไปติดตามคลิปอื่นๆด้วยแม่เปิดมาก็ขายตรงเลยเนาะโอ้โห <laughs> กลับมาก่อน คือคลิปนี้เราก็จะมาทำเมนูหนึ่งซึ่งเมนูนี้จะเป็นเมนูที่แบบเราโปรดปรานมากแล้วก็ทำไม่ยากนะ ก็คือเป็นเมนูปาท่องโก๋ คือใครอยู่บ้านเบื่อๆช่วงโควิดอย่างเงี้ย ก็มาทำปาท่องโก๋สูตรนี้ได้หรือเอาจริงๆอ่ะปาท่องโก๋สูตรนี้เป็นสูตรที่ใส่แอมโมเนียซึ่งบางบ้านอาจจะไม่มีนะ ถ้าเกิดใครอยากได้สูตรที่แบบ เออเรามีความแบบ เราไม่มีแอมโมเนีย แต่เราแบบอยากหาอุปกรณ์ง่ายๆที่สามารถทำได้ที่บ้านเดี๋ยวก็คอมเมนต์มานะ เราก็จะได้แจกสูตรกันให้เนาะ ก็คือคลิปนี้เราก็จะมาทำปาท่องโก๋สูตรที่เป็นสูตรนุ่ม แล้วก็สูตรที่แบบเรารู้สึกว่ามันง่ายแล้วก็มันประหยัดเวลาที่จะทำ ใครอยากรู้ไปแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ ฝากฝากกดให้ด้วยนะ เราจะไม่ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ เราก็พยายามจะคิดคอนเทนต์สนุกๆมาให้เพื่อนๆดูกันอีกนะ ก็ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ทุกคนก็ดูเพลินๆนะ และเราก็จะยั่วหิวสำหรับคนที่กำลังดูกันดึกด้วย โอเค ไม่พูดพร่ำเพ้อแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปทำปาท่องโก๋ กันเลยครับ ไป สูตรนี้จริงๆจะใส่ ดีน้ำตาลกับแอมโมเนียนะ ซึ่งดีน้ำตาลเนี่ยบางบ้านอาจจะแบบ เอ๊ะดีน้ำตาลคืออะไร เดี๋ยวเราจะขึ้นข้อมูลให้บริเวณแถวนี้นะ หลบให้นางหน่อย โอเคดีน้ำตาลก็คือแบบเหมือนจะเป็น สารน้ำตาล เป็นสารเสริมน้ำตาลที่จะทำให้ ขนมมีรสชาติกลมกล่อมอ่ะเราจะมาบอกสองอย่างนี้ก่อน คือสองอย่างนี้ถ้าเกิดใครหาได้ก็โอเคนะ แต่ถ้าเกิดใครหาไม่ได้ก็เดี๋ยวเราจะมาทำ อี พี สอง ก็เป็น อี พี ที่เราจะทำสูตรที่ไม่ใส่แอมโมเนียกันนะ โอเค ไปดูที่วัตถุดิบอุปกรณ์กัน โอเค ส่วนผสมที่เราจะต้องใช้นะอย่างแรกนะก็คือเป็นแป้ง ซึ่งมีอะไรเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะใส่รายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะ เราก็นำมาใส่ชามผสมก่อนเลย ซึ่งชามเราเนี่ย <laughs> มันอาจจะนี้หน่อยนะทุกคน โอเค อาจจะแบบแปลกๆหน่อยนะ แต่ว่าถ้าเกิดใส่อย่างเงี้ยจะผสมง่ายนะ เหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค หลุมแป้งตรงกลางไว้นะ ใส่เบกกิ้งโซดาเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ปัดให้เรียบนะ แล้วก็ ใส่ยีสต์เหมือนกัน นี่เป็นยีสต์ เป็นยีสต์จืดนะ เป็นยีสต์จืด เป็นแบบยีสต์ผงอะ ใส่เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาเหมือนกัน ใส่เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะ โอเค ส่วนผสมก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็คนเลย คือชามใส่แป้งที่เราเพิ่งเทผสมไปเมื่อกี้อย่าเพิ่งทิ้งนะ คืออันนี้เราก็เอามาใส่น้ำได้อีก โอเค น้ำนี่เราก็บอกอยู่ว่าเราจะใส่ส่วนผสมลงไปด้านล่างนะ คือสูตรนี้เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะ เพราะว่ามัน ซื้อตามท้องตลาดมันหายากหรือเปล่าบางคนน่าจะไม่มีแต่แอมโมเนียนี่น่าจะพอหาได้นะ นี่ทุกคนเราก็ใส่ แอมโมเนียลงไปเลย นะ ก็ใส่น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะนะ หลังจากนั้นก็คนผสมเข้าด้วยกัน ส่วนผสมเราก็ขุดหลุมตรงกลางไว้นะ แล้วก็ใส่ส่วนผสมเมื่อกี้ของเราลงไป ส่วนผสมของน้ำแล้วก็แอมโมเนีย เราผสม แป้งจนแบบเนียนละ แต่ว่ามัน แต่ว่าเราจิ้มลงไปเนี่ย มันจะแบบมันต้องมีติดมืออย่างนี้นิดนึงนะ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเราคอยดูตอนที่เราเขาเรียกว่าอะไรตัดปาท่องโก๋แล้วนะ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังทีหลัง พอมาถึงขั้นตอนนี้ปุ๊บ เราต้องใช้น้ำมันทั้งหมดเศษหนึ่งส่วนสองช้อนโต๊ะนะ เพราะว่ามันจะทำให้ส่วนผสมไม่ติดมือแล้วก็มันเวลามันแผ่มันจะได้ไม่ติดกระบังด้วยในหลายๆด้านนะ แล้วเราก็คลุกคลุกให้ทั่ว ลืมบอกไปอย่างหนึ่งทุกคนคือก็จะใช้ผ้าขาวบางนะ เป็นผ้าขาวบางอะผ้าขาวบาง ใหญ่ๆผืนนึงแล้วก็เอามาพับทบแล้วก็เอามาคลุมนะ มันจะทำให้มันไม่แบบ แป้งมันไม่แห้งนะ ถ้าเกิดอันนี้มันจะอันนี้แป้งแห้ง ถ้าเกิดเราไม่คลุมมันจะทำให้แป้งแห้ง แล้วก็มันจะที่เราทาน้ำมันไปเนี่ยมันจะช่วยให้ความชุ่มชื้นด้วย โอเค ไปดูกัน หลังจากที่เราหมักไว้กี่ชั่วโมงต่อชั่วโมงไม่รู้แล้ว ก็คือเราทำตอนบ่ายสองแต่ตอนนี้ จะหกโมงแล้วนะทุกคนก็คือ เราก็ต้องมีอุปกรณ์เพิ่มเติมนะก็คือแป้ง อุ้ย มีหกใส่ ที่มีเหตุเลอะเทอะนิดหน่อยนะ คือเราจะต้องมีแป้งแล้วก็เราก็จะเอามาแผ่ออกบนโต๊ะอย่างนี้นะ คือเราต้องใช้โต๊ะที่แบบสะอาดนิดนึงนะ ก็คือ แล้วเราก็เอาแป้งมาแผ่ซึ่งทำไงเดี๋ยวก็ไปดูกัน นี่ตากล้องก็คือคุณแม่นี่ข้างหลัง ตอนเย็นนี้เราก็จะทอดกินแล้วก็เราก็จะกินสุกี้นะ <laughs> นี่พูดที่ว่าหิว เอ้า เราฉกลมออกไปแล้วนี่ มันฟูวันนี้แหละทุกคน เราก็ฉกลมออกนะ ฉกด้วยวิธีไหนก็ได้นะ ฉกลมออกนี้เราแบบ แป้งมันจะ แป้งมันจะมีความ อืม นะ อืม คืออะไรเหรอ มันจะมีความแฟบลง หลังจากนั้นเราก็ต้องใช้ไม้รีด แล้วเราก็รีด โอเคแล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้ มีดตัดให้มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะเพราะมันจะทำให้ ง่ายๆเราก็ตัดไปเลยนะ นี่นะทุกคนก็คือคือเราทาน้ำมันแล้วเนี่ยเราสามารถเอามาประกบอย่างนี้ได้เลยนะแล้วก็อ้าๆนางนิดนึงนะแล้วก็ไปทอดได้เลยนะแต่ถามว่าทำให้มันกรอบยังไงคือถ้าเกิดอยากจะให้มันกรอบอะเนี่ยเราทำไว้อันนึงคือต้องตัดนางให้บางๆอย่างนี้แล้วก็ เอามาแปะกันนะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ดึงก่อนก่อนที่ทอดเราต้องดึง อย่างนี้นะมันจะทำให้ปาท่องโก๋กรอบโอเคนะทุกคน เวลาทอดก็ให้ใช้ไฟแรงนะทุกคนแอมโมกลิ่นแอมโมเนียจะได้หายนะเนี่ยฟูขึ้นมาแล้ว นี่ที่เห็นมือนี้มือแม่อีกเช่นเดิมนะคือตอนนี้แม่แม่เขาจะทำเมนูสุกี้เอง ก็เลยถืออาศัยนี้ทอดปาท่องโก๋ซะเลย
อุ้ยตัวใหญ่มาก
คน เรามา present ความนุ่มกันนะ นี่ จะชัดซูม เนี่ยความนุ่มทุกคนใครชอบปาท่องโก๋นุ่มก็ลองกันดู โอเควันนี้เราก็ว่างๆเราก็มาแชร์สูตรการทำปาท่องโก๋กันนะโอเคใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะก็คือเราจะได้ปรับปรุงคลิปต่อไปเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปกัน ไปกินละ บาย ขอโทษคนที่ดูตอนดึกด้วย